ทำน้ำชุบโจรกินดีกว่า แล้วก็แกงเลียงจืดๆร้อนๆซดน้ำไปเข้าครัวกันอันดับแรกก็ เอาเคยกะปิบ้านเราอะ ใส่ก่อนเลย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  น้ำชุบโจรใส่น้ำ มะนาว ใส่นิดหน่อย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  ไม่ต้องเยอะ ก็ใส่เลยพริกเนี่ย ใส่ไปเลยเยอะๆหอมก็หั่นเอาครับหอม
ใส่ไป
รสชาติมาเต็มดีด้วยเลยนะทีนี้เราก็มาเพิ่มอะไรรู้ไหม ลวก
แตงโม
ว่าไปเพิ่มความอร่อยเพิ่มสีสัน อย่าแปลกใจว่าทำไมถึง
แตงโม
ทั้งตัว เราลวกทั้งตัวก่อนแล้วไปแกะเอาทีหลังเพราะถ้าแกะแล้วมาลวกน้ำ
แตงโม
หมดครับเนี่ยได้แล้วก็ตักเลย ลวกเสร็จแล้วก็มาวางบนเขียงเลย ให้ความร้อนมันออก อย่าเที่ยวไปปอกชุมทีชุมห้าขณะร้อนๆนะ มือพองไม่คุ้มกับน้ำชุบโจร เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมน้ำชุบโจรทีนี้ก็ยกไปวางแล้วมาทำแกงเลียงผักจืดๆแบบทางใต้กันต่อครับ
ไม่ทำแล้วขี้เกียจ
ไอ้แม่เอ้ยแม่ร้อยร้อยจังหูพี่น้องเออร้อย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  โอ้ ข้ออีกหนึ่งอย่างครับพี่น้อง ลูกบวบไปลวกมา จิ้มน้ำชุบโจรแป๊บเดียวครับ ลวกบวบจิ้มน้ำชุบโจร
เพลงคีย์บอร์ด
ลวกบวบเสร็จแล้วก็ตักมาหั่น โอ้ย ครับคุณผู้ชม เราออกไปกินข้าว